ถ้าเขาหลงไหลคลั่งไคล้พวกมึงขนาดนั้นน่ะเขาไปลุยกับพรรคเพื่อไทยให้พวกเองแล้ว พวกมึงจะถูกยุบคนสิบสี่ล้านเขาก็ไม่ได้แยแสเขาไม่ได้อะไรเลย ไปซะได้ก็ดีมันขี่ตัวเขาอย่ามาหลอกตัวเองบอกว่าสังคมไทยจะยอมรับไม่ได้แน่ไม่มีหรอกต่อให้มึงตายก็ไม่มีใครร้องไห้ก็มึงไปโกหกเขาปูยี่ปูยำไว้ขนาดนั้นน่ะใครจะไปฮ้องไห้นำสู
ภายหลังดร.อิศราออกมาฟาดหนักจัดเต็มถึงพรรคก้าวไกล โดยบอกว่าเลิกอ้างว่าทำเพื่อประเทศไทย เลิกอ้างว่าทำเพื่อประชาธิปไตย ไม่มีใครหลงเชื่อไม่มีใครโง่ออกมาปกป้องพวกคุณอีกแล้ว พอหมดมุกจะล้างสมองคนไทย พอไม่ได้ดั่งใจ ก็แจ้นไปฟ้องเจ้านายฝรั่ง ถึงขั้นบอกว่านี่คือวิกฤตประชาธิปไตยของประเทศไทย ในเมื่อทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไป การเลือกตั้งก็มีขึ้นแล้วทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไป ตอนเลือกตั้งคุณได้เป็นอันดับหนึ่ง คุณควรจะได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นนายก แต่ปรากฏว่าคุณกล้าที่จะทิ้งนโยบายต่างๆทั้ง สองร้อยเก้าสิบเก้า ข้อ ต้องการจะเล่นงานใส่แต่ หนึ่งหนึ่งสอง คุณไม่สนใจจะพัฒนาประเทศไทย พร้อมตั้งคำถามว่าคุณต้องการรับใช้ใคร ทั้งนี้ดร.อิศรายังบอกต่อว่า พอถึงคราวที่ศาลท่านตัดสินว่าพวกคุณล้มล้างการปกครอง กกต.ดำเนินการต่อถึงขั้นจะยุบพรรคก็ทำมาเอะอะโวยวายว่าวิกฤตประชาธิปไตย มันไม่ใช่วิกฤตอะไรทั้งนั้น เพียงแต่คนไทยเขาพากันตาสว่างแล้ว อย่ามาอ้างว่าพรรคของคนรุ่นใหม่ ที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลง ทำเป็นหวังดีแต่ในใจประสงค์ร้ายกับประเทศไทย
เลิกอ้างว่าทำเพื่อประเทศไทยเลิกอ้างว่าทำเพื่อประชาธิปไตยไม่มีใครหลงเชื่อไม่มีใครโง่ออกมาปกป้องพวกคุณอีกแล้ว <laughs> พอหมดมุกจะล้างสมองคนไทยพอไม่ได้ดังใจก็แจ้นไปฟ้องเจ้านายฝรั่งถึงขั้นบอกว่านี่คือวิกฤตประชาธิปไตยของประเทศไทย มันใช่เหรอก็ในเมื่อทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนไปการเลือกตั้งก็มีขึ้นแล้วรัฐบาลใหม่ก็จัดตั้งได้สวใหม่ก็เลือกตั้งกันเสร็จทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไป ตอนที่คุณชนะถล่มทลายได้เป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งคุณควรจะได้ตั้งรัฐบาลคุณควรจะได้เป็นนายกแต่ปรากฏว่าคุณกล้าที่จะทิ้งนโยบายต่างๆตั้งสองร้อยเก้าสิบเก้าข้อคุณทิ้งหมดคุณไม่แยแสคุณไม่แคร์น้ำใจคุณไม่เอาอะไรคุณต้องการจะเล่นงานใส่แต่หนึ่งหนึ่งสอง นี่คือข้อเท็จจริงที่พวกคุณเลือกพวกคุณไม่ได้สนใจจะพัฒนาอะไรประเทศไทยคุณต้องการรับใช้ใครเพื่อทำลายหนึ่งหนึ่งสองเพื่อทำลายความมั่นคงของประเทศเพื่อสั่นคลอนกองทัพไทยเพื่อสร้างความแตกแยกล่มสลายให้ประเทศนี้หรือเปล่า พอถึงคราวซวยศาลท่านตัดสินว่าพวกคุณล้มล้างการปกครอง กกต.ดำเนินการต่อถึงขั้นจะยุบพรรคก็ทำเป็นออกมาเอะอะโวยวายว่าคือวิกฤตประชาธิปไตยมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีวิกฤตอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่าคนไทยเขาพากันตาสว่างแล้วใครจะยอมโง่ตกเป็นเครื่องมือของพวกคุณจะให้ชาวบ้านเขาลงถนนไปประท้วงเพื่อรักษาพรรคกอไก่เพื่อให้พวกคุณได้ทำงานต่อเพื่อรับใช้เจ้านายฝรั่งเพื่อรักษาผลประโยชน์ของสิงคโปร์เพื่อทำลายประเทศไทยต่อไปหรือไงก่อนหน้านี้ก็แห่ไปดูงานกันทั้งพรรคโน่นยุโรปโน่น จะไปดูงานอะไร ที่แท้ก็พากันไปฟ้องเจ้านายฝรั่งนั่นแหละ พอมารอบนี้มารวมกันที่สถานทูตแถลงข่าวโจมตีด่าทอประเทศไทย พวกคุณทำไปเพื่ออะไร พวกคุณอย่ามาอ้างนะว่านี่คือพรรคของคนรุ่นใหม่ที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างความพัฒนาให้ประเทศไทย ไม่มีหรอก พวกคุณนี่แหละ คือไส้ศึก ชักศึกเข้าบ้าน อะไรดีๆขัดขวางไว้ อะไรเสียหายพากันไปทำจนหมด พวกคุณทำเป็นหวังดี แต่ในใจน่ะประสงค์ร้ายกับประเทศไทย พวกคุณประสงค์ร้ายต่อพวกเรา และเรารู้ทันพวกคุณแล้ว
ล่าสุดดร.อิศราออกมาหวดอีกรอบโดยดึงสติก้าวไกลว่าถ้าประชาชนยังหลงไหลคลั่งไคล้เขาออกมาประท้วงตั้งแต่ที่พิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วออกไปลุยพรรคเพื่อไทยให้เองแล้วแต่ก้าวไกลไม่ได้มีความยึดโยงอะไรกับประชาชนเขาไม่ได้มีความผูกพันอะไรเขาแค่หวังว่าจะได้เงินเดือนละ สามพัน พอไม่ได้ก็จบกันก้าวไกลจะถูกยุบเขาก็ไม่ได้แยแส อย่ามาหลอกตัวเองว่าสังคมไทยจะรับไม่ได้แน่
ถ้าประชาชนยังหลงไหลคลั่งไคล้นะ เขาออกมาประท้วงตั้งแต่พิธาไม่ได้เป็นนายกแล้ว ถ้าเขาหลงไหลคลั่งไคล้พวกมึงขนาดนั้นน่ะเขาไปลุยกับพรรคเพื่อไทยให้พวกเองแล้ว แต่เห็นไหมพวกเองน่ะมันไม่ได้มีความยึดโยงอะไรกับประชาชนเขาไม่ได้ผูกพันอะไรกับประชาชนเขาแค่มองตามหวือหวาเขาก็แค่หวังว่าจะได้เดือนละสามพัน พอไม่ได้ก็จบกันเขาไม่ได้ผูกพันไม่ได้อะไรเลยพวกมึงจะถูกยุบคนสิบสี่ล้านเขาก็ไม่ได้แยแสเขาไม่ได้อะไรเลย เขาไม่ได้เจ็บแค้นอะไรแทนพวกเองเลยไปซะได้ก็ดีมาขี่ตัวเขา จะบอกให้อย่ามาหลอกตัวเองบอกว่าสังคมไทยจะยอมรับไม่ได้แน่ไม่มีหรอกต่อให้มึงตายก็ไม่มีใครร้องไห้ก็มึงไปโกหกเขาปุยีปุยำไว้ขนาดนั้นน่ะไผสิไปห้องไห้น้ำสู
และจากคลิปนี้เองทำชาวเน็ตหลายคนเห็นด้วยเข้าไปแสดงความคิดเห็นบ้างบอกว่าประชาชนเขาไม่ได้รักขนาดยอมตายแทนไม่มียิ่งพรรคนี้หลงตามกระแสเมื่อกระแสเขาเลิกจะให้ออกมาประท้วงมันไม่มี เขาเลือกหวังได้เงิน สามพัน บาทไม่ต้องการให้ยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง พรรคนี้เข้าใจความต้องการประชาชนผิด หรืออีกความเห็นที่บอกว่ายุบไปเถอะทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างมีแต่รัฐบาลชุดก่อนทำผลงานไว้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ